สวัสดีครับ ผมนายพิรพงษ์จดาโหดง ชื่อเล่นเอี้ยง อายุ 22 ปีครับ เคยเป็นทหารกองประจำการที่กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายสุรนารี ผลัดที่ 1/64 ปลดประจำการเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ปัจจุบันทำงานที่บริษัทนครชัยทัวร์ในตำแหน่งช่างซ่อมบำรุง ระบบไฟฟ้า เริ่มงานตั้งแต่ 1 เมษายน 2565 ปัจจุบันทำงานรวมระยะประมาณเกือบ 1 ปีเต็มครับ
บริษัทนครชัยทัวร์และบริษัทนครชัย21เราเป็นผู้ให้บริการรถยนต์โดยสารประจำทางระหว่างจังหวัดที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการรถยนต์โดยสารประจำทางโดยกรมการขนส่งทางบก เราเป็นผู้ให้บริการที่เรียกว่าอุตสาหกรรมบริการครับ สำหรับนครชัยทัวร์กับนครชัย21เรามีเครือข่ายหรือว่าวิ่งผ่านหลายจังหวัด นะครับก็จะมีเช่นโคราชเชียงใหม่โคราชนครสวรรค์โคราชมุกดาหารอย่างนี้เป็นต้นครับด้วยความที่รูปแบบของการให้บริการรถโดยสารประจำทางในปัจจุบันเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเราก็เลยมีเป็นผู้ประกอบการที่ยกระดับขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมการบริการการบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยบริษัทจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อบริษัทเนี่ยได้มีการจัดการในเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดีหลังจากนั้นเราก็เสริมเรื่องคุณภาพบริการการที่เรามีบุคลากรที่จะช่วยพัฒนายกระดับใน2ด้านนี้ได้เนี่ยสิ่งที่เราเน้นสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องวินัยซึ่งทหารเขาได้รับการเรียนรู้ได้รับการฝึกฝนในสิ่งเหล่านี้มาก่อนพอเขามาอยู่ในระบบของเราสิ่งที่เราสนับสนุนส่งเสริมเขาหรือให้ความรู้เพิ่มเติมมันจะเกิดกระบวนการปฏิบัติงานได้อย่างสอดคล้องความต้องการขององค์กรเพราะฉะนั้นทหารก็จะเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาอยู่ร่วมในระบบของเราแล้วทางบริษัทรู้สึก happy นะครับซึ่งปัจจุบันก็มี พี่น้องที่เป็นทหารปลดประจำการก็เข้ามาทำงานนะครับเราก็ยินดีรับอยู่แล้ว ดีผมได้มีโอกาสเข้าอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารซึ่งจัดโดยกองทัพภาคที่2ครับเมื่อได้เข้าไปอบรมแล้วนะครับก็ทำให้ได้สัมผัสนะครับภารกิจของพี่น้องทหารนะทำให้เราซึมซับได้ว่าธุรกิจของเรานะครับบุคลากรของเราสามารถ ให้บริการได้ต่างๆก็เพราะว่าเรามีส่วนหนึ่งที่มีทหารเนี่ยที่ช่วยดูแลประเทศของเราให้สงบปลอดภัยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการสนับสนุนกิจกรรมของกองทัพนะครับหรือการสนับสนุนพี่น้องทหารปลดประจำการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราควรสนับสนุนครับ
เพราะเป็นงานที่เราชอบและงานที่เราถนัด ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองครับ บริษัทดูแลดีมากครับ ทั้งเรื่องการเป็นอยู่และรายได้ การสอนงานเป็นระบบ มีมิตรภาพที่อบอุ่น เสมือนอยู่บ้าน พี่ๆทุกคนสอนงานไม่หวงวิชา พร้อมสนับสนุนและถ่ายทอดวิชาเต็มที่ครับ มีอุปกรณ์เครื่องมือที่พร้อมให้เรียนรู้ พอเพียง ขอเพียงมีความขยันมุ่งมั่นและตั้งใจทำมันจริงๆ ทำให้ผมมีความสุขในการทำงานและมองเห็นอนาคต และเชื่อว่าบริษัทเป็นบริษัทที่มั่นคง และไม่เป็นสองรองใครในเรื่องการเดินรถโดยสารสาธารณะ ทำงานกับนครชัยทัวร์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ฝึกวินัยในรั้วทหาร แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับนครชัยทัวร์นะครับ